รีวิว Headrush FRFR Series Mark II ลำโพง Powerful Full Range Flat Response Cabinet จะเจ๋งขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
Music Arms.
Headrush FRFR Series Mark II ลำโพงคู่ใจนักดนตรีกับคอนเซปต์ Full Range Flat Response ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานกับ Amp Modeler โดยเฉพาะ คุณภาพเสียงระดับมืออาชีพกำลังขับสูง สามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะวางเป็นมอนิเตอร์ วางตั้งหรือเสียบขาตั้งแบบนี้ก็ใช้งานได้เช่นกันครับผม มีช่องเชื่อมต่อและฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน รองรับการเชื่อมต่อ Bluetooth Audio โดยจะออกมาทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับ จะมี FRFR 108 และ FRFR 112 ครับ ในรุ่น 108 จะเป็นลำโพงที่มีดอก Low Frequency ขนาด 8 นิ้ว และดอก High Frequency ขนาด 1 นิ้วครับ ทำความดังสูงสุดได้ถึง 130 dB SPL มีกำลังขับที่ 2,000 วัตต์ ตอบสนองย่านความถี่ตั้งแต่ 52 เฮิรตซ์จนถึง 20 kHz ครับ และในรุ่น 112 จะเป็นลำโพงที่มีดอก Low Frequency ขนาด 12 นิ้ว และดอก High Frequency ขนาด 1 นิ้วครับ มีกำลังขับที่ 2,500 วัตต์ ทำความดังสูงสุดได้ถึง 132 dB SPL ตอบสนองย่านความถี่ที่ 44 เฮิรตซ์จนถึง 20 kHz ครับ และทั้ง 2 รุ่นยังมีมุมกระจายเสียงแนวนอนที่ 90 องศา และแนวตั้ง 60 องศาครับ เสียงจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยครับ หลายๆ คนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ อาจสงสัยว่าลำโพงแบบนี้ต่างจากแอมป์ยังไง เนื่องจากในปัจจุบันนะครับ มือกีตาร์หรือศิลปินหลาย ๆ ท่านนะครับ หันมาใช้แอมป์ modular แอมป์ sim กันมากขึ้น ไม่ว่าจะจาก multi-effect ก็ดี หรือแอมป์ sim ที่เป็นก้อนแยกก็ดีครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าสามารถควบคุมคุณภาพเสียงได้ครับ โดยแอมป์กีตาร์ปกตินะครับ เวลา on stage หรือไม่ว่าจะห้องอัดต่างๆ ก็จะมีการจ่อไมค์เพราะตู้แอมป์นะครับผมสามารถควบคุมคุณภาพเสียงได้ยาก เพราะสถานที่เปลี่ยนเสียงก็เปลี่ยนแล้วครับ ต่อให้เราจ่อไมค์ไว้ที่จุดจุดเดิมก็ตาม และนอกจากนี้นะครับผมการใช้แอมป์ sim ไม่ว่าจะ multi-effect หรือก้อนแยกนะครับกับแอมป์จะทำให้เสียงแอมป์นั้นชนกันทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยไม่ได้คุณภาพครับ และการปรับแต่งเสียงนะครับก็ไม่ได้เที่ยงตรงขนาดนั้น เพราะว่าจะติด character ของตู้แอมป์แบรนด์นั้นๆอีกด้วยครับ เรามาดูช่องเชื่อมต่อและฟังก์ชันการใช้งานกันเลยครับ ด้านหลังจะมีช่อง Input 2 ช่อง เป็นแบบ Combo Jack นะครับ มี knob Volume แยก Channel กัน มี Mix Out 1 ช่องสำหรับส่งสัญญาณตรงไปที่ Mixer ได้ครับ มีฟังก์ชันบลูทูธโดยจะมีปุ่มบลูทูธและ knob Volume ของบลูทูธแยกมาให้ครับผม นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน Ground สำหรับป้องกัน Ground Loop ช่วยลดเสียงจี้เสียง hum ได้ครับ มีฟังก์ชัน High Pass Filter โดยจะตัดที่ย่าน 100 Hz ครับ และส่วนตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะสัญญาณครับผม สุดท้ายนี้จะเป็นช่องเสียบไฟและปุ่มเปิดปิดตัวลำโพงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Headrush FRFR Series Mark II หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถเข้าไป test เสียงได้ด้วยตัวเองที่ Music Arm ทั้ง 9 สาขา หรือสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของ Music Arm ได้ทุกช่องทางครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Music Arm ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Music Arms.